สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ วันนี้วันพุธที่ 11 ตุลาคม พ.ศ. 2566 ค่ะ เมื่อนี้นะคะแม่หมูก็จะพาท่านผู้ชมนะคะ มาติดตามรับชมแนวทางลาวพัฒนาปู่ 40 งวดวันพุธที่ 11 ตุลาคม พ.ศ. 2566 ค่ะ วันนี้แม่หมูก็ได้มาวัดครูบาวัดป่านะคะ พอดีปู่เพิ่นได้ส่งตัวเลขแนวทางมาให้แล้วนะคะ งวดวันพุธนะคะ งวดวันจันทร์ที่ผ่านมากะหลุดนะคะคุณผู้ชม งวดนี้ปู่ก็ให้มาทั้งลาวทั้งฮานอยนะคะ มื้อนี้จะมีลาวมีฮานอยให้พร้อมนะคะ นะคะ ปู่ให้มานะคะ ลาวเนาะค่ะ เด่น 0 รอง 1 นะคะคุณผู้ชม เด่น 0 รอง 1 จับคู่ให้ก็จะมี 08 09 03 18 19 13 นะคะ เน้นให้ที่ 09 กับ 19 นะคะคุณผู้ชมค่ะ สำหรับฮานอยนะคะ เด่น 9 กับ 0 นะคะ จับคู่ให้ก็จะมี 91 92 97 98 02 03 04 06 นะคะ เน้นให้ 90 นะคะคุณผู้ชม 91 98 03 06 นะคะ ท่านผู้ชมมันโตน้อยนะคะคุณผู้ชม เดี๋ยวแม่หมูไปเขียนให้นะคะ เอาตัวใหญ่ๆ ให้เพื่อบ่เห็นตัวเลขกันเนาะค่ะคุณผู้ชม พอดีนะคะ บ่าวเฒ่าก็นั่งอยู่พอดี ให้บ่าวเฒ่าเขียนให้ <laughs> ปู่ส่งมาให้ด่วนๆ เลยนะคะ งวดวันพุธที่ 11 ตุลาคม 2566
บ่ได้ไล่หาแล้ว
บ่าวเฒ่าเขียนเลขลาวให้แน่ นี่ค่ะ
ลาวพัฒนาปู่ 40
ค่ะ
นี่นะครับท่านผู้ชม
มีทั้งลาวทั้งนอยเนาะค่ะคุณผู้ชม อันนี้เป็นนอยเนาะค่ะ นอยเด่น 9 กับ 0 จะมี 91 92 97 98 02 03 04 06 นะคะ เน้นให้ที่ 90 98 03 06 ค่ะ อันนี้ลาวนะคะ เอาให้บ่าวเฒ่าเขียนลาวให้นะคะ เด่น 0 กับ 1
ครับ ลาวพัฒนาปู่ 40 นะครับ
ค่ะ
เด่นวิ่งครับท่านผู้ชม วิ่งรูดนะครับ วิ่งรูด 0 กับ 1 นะครับผม
ค่ะ
โอ้ มักอยู่ครับ วิ่งรูดเลยครับ 0 งวดเนี่ย ไอ้มื้อนี้
โอ้ บ่าวเฒ่ามัก 0 บัดนี้
08 09 03 เนาะครับผม 1 ก็คือ 18 19 13 นะครับ ปู่วงให้ วิ่งลูดนะครับ0กับ1ผู้ใดมักเลยครับนี่ลูดรถครับมันนี่ 0นะครับปูเน้นที่09กับ19นะครับผม
ค่ะ เน้นให้สองคู่
เน้นให้2คู่นะครับ
ค่ะ
แต่ว่าผู้ใดมักน้อยก็ลงน้อยเพิ่นนำนะ
ค่ะ
ผู้ใดมักห้าน้อย
น้อยบ่ต้องลงค่ะ เพราะว่าแม่หมูบ่ค่อยต่อเนื่อง
นี่ แคปเอาในนี่
ให้แคปเอาในนี้ก็แล้วกัน
เพิ่นแคปเอาในนี่ก็ขึ้นจอยเพิ่นก็แคปเอา
บ่เห็น
เล่าห้าน้อย
ค่ะ เอาน้อยแม่หมูบ่ได้เขียนให้เด้อค่ะ แคปเอาตามนี้สำหรับแนวทางน้อย ค่ะ อันนี้ลาว
ลาวแต่ว่าถ้าบ่าวเฒ่ามักพี่น้องลาวถ้าลาวบ่าวเฒ่ามันนี่ก็รูดศูนย์คือกันนะครับผม
โอ้
มักศูนย์รูดศูนย์กับเก้า
ค่ะ ตัว0 กับ9
ถ้าลาวบ่าวเฒ่าได้อพี่น้องรูดศูนย์กับเก้าของบ่าวเฒ่าจะมี02 03 05นะครับเก้า
เอาจังสี่เดี๋ยว
บอบ่าวเฒ่าบ่เขียน
คือบ่เขียนให้น้ำรถเขียนใส่นี่
บอบอ บอบอ
ของบ่าวเฒ่านี่เขียนให้เลย
บอครับบอ
ค่ะ
ผู้ใดมักก็คือจดเอา ของบ่าวเฒ่าก็ตรงกับปูอยู่
ตรงตัวไหน
ปูให้ศูนย์นี่เด้
ค่ะ
ตรงกับศูนย์ของบ่าวเฒ่าจะมี02 03 05แค่นั้น ของปู08
โอ้
09 03ตรงกัน03 เห็นบ่
ค่ะ
ปูเน้นที่09และ9ของบ่าวเฒ่าก็มี92 93 95แค่นั้น
92 93 95
0กับ02 03 05 9 92 93 95วิ่งรูดเน้นที่0รูด0กับ9ของปูรูด 0กับ1แค่นั้น
ค่ะ เอาค่ะผู้ชม ฟังเอาเนาะค่ะของบ่าวเฒ่าเพิ่นบ่เขียนให้ค่ะเพิ่นว่า
ของ บอเขียน
ฟังเอาว่าซั่นเพิ่นว่า อันนี้ของปู่40นะคะ
18 19 13
ค่ะ
ครับเพราะว่าอันนี้เป็นลาวพัฒนาสูตรของบ่าวเฒ่าเองที่มักนะครับแต่ว่าบ่าวเฒ่าบ่ค่อยได้ลงของตกกับของหรอกพี่น้อง
ค่ะ
ก็จะมีเดี๋ยวจะลงของปูซีสเกตให้ FC เพิ่นอยู่นะครับผมแต่ปูซีสูงก็ยังจะลงให้เพิ่นนะครับผมเดี๋ยวจังลงเอา
ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะ
ก็ตามนี้ถ้าผู้ใดมักลาวมื้อนี้ ฟันธงไปเลยศูนย์ลูดศูนย์
โอ้ มั่นใจ
ลูดไปโลดพี่น้อง
ค่ะ
ถ้าเจาะนี่เจาะอาจเจาะบ่ค่อยอาจจะบ่มาลางเที่ยก็เจาะก็มาตรงๆนะครับคันเจาะโตนี่
ค่ะ
ตาศูนย์นี่ลูดเลย ถ้าเจาะคือเบาเถาเจาะแค่02
โอ้
03 05
02 03 05
แมนเบาเถาเจาะ
หลัก 9
92 93 95แค่นั้น
92 93 95 นะคุณผู้ชมฟัง
แมน แต่ว่า ถ้าเน้นถ้าเจาะคือฟันศูนย์
บ่าวเฒ่าเอาเด้อค่ะ ค่ะ ถ้าเน้นคือรูดศูนย์
จะตรงกับไอ้ปู40
ค่ะ ค่ะ เอาค่ะคุณผู้ชมค่ะ แคปหน้าจอตามนี้ของปู40นะคะลาวพัฒนางวดวันพุธที่ 11 ตุลาคม 2566 ค่ะ วิ่งรูด 0 กับ 1 จับคู่ให้ 08 09 03 18 19 13 เน้นให้ 2 คู่ 09 กับ 19 08 03 18 13 เป็นตัวรองนะคะ ตามนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะแม่หมูก็ต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะที่เขามาติดตามรับชมรับฟังนะคะแม่หมูก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดีรวยๆเฮงๆไปกับลาวพัฒนาวันพุธที่ 11 ตุลาคมนะคะพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะคลิปนี้สวัสดีค่ะ